BC-BAT Online Class.
เรียนนะวันนี้คุณจะสอนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่10นะเด็กๆคิดว่าเป็นเรื่องอะไร การปฐมพยาบาลเบื้องต้นถูกต้องนะคือการปฐมพยาบาลนะคือมันมีหลากหลายวิธีนะครับเราไม่รู้ว่ามันสามารถจะเกิดขึ้นได้ตอนไหนถูกต้องไหมยิ่งเราอยู่ในงานอุตสาหกรรมบริการ เวลาที่เราไปพบเจอลูกค้าถูกต้องไหมถ้าลูกค้าเป็นลมหมดสติหรือลูกค้าบาดเจ็บอย่างเช่น ล้ม เราจะมีวิธีการนะคะ ปฐมพยาบาลลูกค้าอย่างไรที่มันถูกวิธีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเนาะหรือลูกค้าเป็นลมหมดสติจะทำยังไงล่ะ ที่จะช่วยฟื้นคืนชีพลูกค้าเงี้ยเป็นต้นเนาะในส่วนนี้ครูจะยกเคสตัวอย่างมา1เคสนะที่ครูไปออกทัวร์มานะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ตอนนั้นครูไปเป็นมัคคุเทศก์นะครับเนาะลูกค้า ดื่มแอลเยอะไปหน่อยนะฮะกระโดดลงครับกระโดดลงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะ
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ครับหลังจากนั้นกระโดดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหาลูกค้าไม่เจอแต่มาเจออีกทีอีกประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเนาะ สิ่งแรกที่เราไปเจอลูกค้านะคะ เดินเข้าไปหาถูกต้องไหมเดินเข้าไปหาเสร็จช่วยเหลือทันทีครับ
ครูคะมีเพื่อนหมดสติค่ะ
ฮะที่ไหนลูกที่ไหน
ตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นค่ะ
ไพ ออยโทร169ให้คุณหน่อยแล้วก็บอกว่าเอาเครื่อง AED มาด้วย รู้ไหมครับว่าการทำ CPR มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ประเมินสถานการณ์ ประเมินผู้ป่วย โทรติดต่อ 1669 แค่นี้คุณก็สามารถทำ CPR ได้ ทำ CPR 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ AED ที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถช่วยผู้ป่วยรอดได้ถึง 50% อุตสาหกรรมการบริการที่ดีต้องมีหัวใจที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ รู้ CPR ไว้ เพื่อวันที่เราจะช่วยชีวิตใครได้จริง
เทคสองลืมตานับ3 2 1ลืมตามองไปหาอาจารย์ โอ้นี่ใครเนี่ย ทำทำไมแล้ว
รู้ CPR ไว้ เพื่อวันที่เราจะช่วยชีวิตใครได้จริง
โอเคเรียบร้อย
โอเค สวยงาม
เก่งมาก
สุดยอดครับทุกคน
อดทนได้ดีมากทุกคน
หนูเมื่อย
สุดยอดครับผม
เหมือนหนูนั่งอยู่เฉยๆ
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็เอายาดมให้เพื่อน